สวัสดีผู้ชมอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ
อยู่ที่ Dcar กันแล้วคันนี้เป็นคันที่สอง
ครับ
เรายังคงอยู่กับพี่โอม
ครับ
แล้วก็อยู่กับน้องฟองเบียร์
ครับ
ซึ่งน้องฟองเบียร์ตอนนี้พูดไม่ได้แล้ว
ทำไมฮะ
ช็อก
<laughs> สืบเนื่องจาก
สัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว โลกเปลี่ยนมันโลกเปลี่ยน ถ้าตอนนี้แต่อุทานออกมาได้จะอุทานว่า แล้วจะไม่มารายการนี้แล้ว แล้ว
อี เค ไนน์
เป็นไง แต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมชอบ
รู้ว่าท่านผู้ชมชอบ
อ่ะ
แต่น้องมันไม่ชอบ
<laughs> และที่สำคัญกว่านั้นตำแหน่งที่ผมนั่งอ่ะชอบชอบอุ้ย
สูง สูง
ชัดเจน
สูงวันนี้อยู่กับรถอีกหนึ่งคันครับ
ครับผม
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง
ครับ
เราไปสายซิ่งสายวัยรุ่นไปแล้ว
ครับ
อันนี้เข้าสู่สายคนปกติ
คนปกติบ้าง
เป็นรถที่เรียกว่า รถ พี พี วี แห่งชาติ
เออ
คือขับรุ่นนี้เนี่ย
เออเออเออ
ข้อแรกขับดี
ครับ
วิ่งดี
เออ
ซ่อมถูกแต่ข้อที่สอง
อ่ะ ยังไง
คนชอบด่า
ด่าว่า
ไฟหน้าเนี่ย
เออไฟหน้า
ไปแยงกระจกรถคันหน้าเขา
ด้วย
จริงๆมันมีตัวปรับ
ปรับได้นะครับ
ปรับก็จบแล้ว
ใช่ปรับให้มันลงมา
แต่ท่านนะคนที่ขับรถ Fortuner ส่วนใหญ่อะไม่ค่อยรู้
ครับ อ่า
หรือรู้แต่พอปรับต่ำแสงมันส่องสั้นไป
ครับ ข้างบนคนขับก็ไม่เห็น
ถูกต้อง
ครับ
ยังไงท่านมีรถรุ่นนี้ท่านปรับเถอะครับ
ครับ
แม้กระทั่งผมเองขี่ อี โว
เออ
ผมก็ไม่ค่อยชอบรถรุ่นนี้เท่าไหร่
โอ้เป็นไงพี่
ปรับเถอะ
อ่ะฮะ
มันส่องเข้ากระจกหลัง
พอรถรถเรามันเตี้ยคันนี้มันสูง
ถ้ากูไอ้ทะเบียนคันเดิมกูถ่ายคลิปไว้อยู่นะ
เอาเป็นยังไง
ถ้ากูเจอมึงแจ้งว่านะอีกนะ
เป็นยังไง
เดี๋ยวกูจะเอารีโวกูยกสูงติดสปอตไลท์แม่งแปดสิบดวง
แล้วสองแม่งทีเดียวบั้ม
สองแม่ง ครั้งเดียวให้แม่งหน้ามืดไปเลย
ทีเดียว เออ
อ่าแต่มันปรับได้ครับ
ครับ
อย่าไปเหมารวมดีกว่าบางคนเขาก็ปรับ
เนี่ย ครับ
อ่าคราวนี้มากับ Fortuner
ใช่แล้วครับพี่
ตัวโฉมล่าสุด
โฉมล่าสุดครับ
อันนี้เป็นตัวท็อปสุดป่ะ
เป็นตัวท็อปสุดของเครื่องขับสองนะ ไม่มีขับสองกับขับสี่
อ๋อ ก็ไม่ใช่ Legender
ใช่ใช่ใช่
Legender มันตัวมาตัวท็อปสุดเลย
ถูกต้องครับ
อันนี้มากับสีขาวสียอดฮิตของรุ่นนี้อยู่แล้วคันนี้ปีอะไร
ถูกต้องครับ ใช่ คันนี้ปีสองพันสิบแปดครับ
สองพันสิบแปด
ใช่ครับ
คันนี้พิเศษสุดสำหรับคนที่หารุ่นนี้ฟังให้ดี
ใช่
ฟังให้ดี
ฟังนะ
คันนี้วิ่งมาแล้วกี่หมื่นโล
สามหมื่นโลฮะ
โคตร โคตรน้อย
สามหมื่นโลฮะ
โคตรน้อย
ใช่ครับพี่
วิ่งน้อย
ใช่
แล้วก็เป็นรถยอดฮิต
ใช่
วิ่งดี
เออ
มากับโฉมเขาเรียกว่าเดิมๆ
เดิมๆคันนี้ต้อง
standard
คันนี้เป็นอย่างนี้นะ
อ่า
คันนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี โรงงาน
คนทวินหา
เป็นตัวแต่ง ที อาร์ ดี โรงงานนะ
อ่า
นะครับนี่สังเกตเนี่ยทุกที่มันจะเขียนหมดเลย ที อาร์ ดี กระจังหน้า ที อาร์ ดี
เออ
ทุกอย่างทุกทุกทุก marking ของมันจะเป็น ที อาร์ ดี หมดรวมถึงโช้คของมันกับล้อของมันด้วยก็เป็นทีอาร์ดีใช่ครับ
ก็เป็นที อาร์ ดี แต่คันนี้เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเป็น
ต้องเหรอ
Profender
เปลี่ยนเปลี่ยนโช้คเป็น Profender แล้วก็เปลี่ยนล้อ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อ
ลาย ที สามสิบเจ็ด
ลาย ที สามเจ็ดแต่
ใช่ครับ ครับ
ล้อ ที อาร์ ดี
มีเดิม
โช้ค ที อาร์ ดี
มีเดิม
ท่านซื้อวันนี้
อ่ะฮะ
เราแถมโช้ค ที อาร์ ดี เดิมล้อเดิมใส่ฝาท้ายไปด้วย
เดิมให้ ใส่ไปด้วยเลย
ท่านจะไปเปลี่ยนใส่ของเดิม หรือท่านจะของเดิมไปเก็บหรือท่านจะเอาไปขาย
แล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่าน
เรื่องของท่าน
เรื่องของท่านเลย
ก่อนจะดูราคากันดูรอบรถกันก่อน
ยินดีมาก ๆ ครับ
ดูข้างนอกสีสวยนะครับ ผมไม่ต้องคุยอะไรกันมากวิ่ง
ครับ
สามหมื่น โล
ครับ
รถขาว
รถเหรอครับพี่
รถขาวมากข้างดีไหม
อะไรนะ
รถขาว
ครับ โอ้ดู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 
เอลมึงเรียกช่างติดฟิล์มเลย
ทำไมวะ
เอาดำๆเลย
จริงเหรอ
เออภายในเป็น two-tone
two-tone มีสีอะไรบ้างครับพี่
ขาวกับดำ
ใช่ ผมเห็นมีขาวกับดำนะ
แดงกูเห็นแดงเลยเหรอ
แดงเลยเหรอ
เห็นแดงข้างๆแดง
แอร์แบ็กดีด้วยนะคะ
ใหญ่ไหมแบ็คตรงนี้แบ็คคู่ใหญ่นะ
ไอแบ็คไอแบ็คคู่ใหญ่ด้วยนะ
เหมือนเหมือนเรา เหมือนเราอยากปะทะ
อืมหมายถึงรถเหรอ
มันนี่แหละ เราอยากปะทะข้างในเป็นดีอะดี
<laughs> ใช่ครับที่อดีล้วน
ดำแดง two-tone
ถูกต้องครับ
มี tweeter เป็น เจ บี แอล จากโรงงานเสียงดีมากนะ
ถูกต้องครับ ดีครับ
ท่านไปซื้อ after market ท่านจะได้แต่ตัว cover มันแต่ตัวดอกท่านจะไม่ได้แต่ถ้ามาจากโรงงานจะเป็นดอก
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เจ บี แอล มาให้พวงมาลัยคันนี้ภายในทำมาค่อนข้างเรียบหรู
ใช่ครับ
racing
racing นิดนึงเจ้าของเก่าเขาชอบอารมณ์แบบคาร์บอนนิดๆต้องอธิบายแบบนี้ครับ
ครับ
เอ
ถนัดเขาเลยล่ะ
อ
เลย
ต้องอธิบายแบบนี้นะครับ
อืม
รถคันนี้นะครับ ทางเจ้าของเก่านะครับเขาชอบในเรื่องของอารมณ์
อืม อืม
racing เขาเลยใส่ในเรื่องของ
อืม
feel ของคาร์บอนเข้าไปด้วย
อืม
พวงมาลัยคาร์บอนไง
นี่พวงมาลัยเป็นคาร์บอนคาร์บอนเลย
จับถนัดมากนะ
อ่ะฮะ
จับถนัดมากเนี่ยเวลาท่านจับ
จับไปไง
กระชับมาก
อืมระวังข้อศอก
แล้วว่าท่านเลี้ยวท่านเลี้ยวเนี่ยท่านจะ
อืมระวังข้อศอก อุ้ย
ท่านจะโอเคเลยเวลาท่านเลี้ยวเนี่ยเห็นไหมท่านเลี้ยวนะมันจะไม่มันจะ
ครับ ติด ครับ โอ้ มีเฉียวๆนะ
คันจมูก
อ่า นอกจากนั้นยังไม่พอครับพี่
อืม ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังไม่พอครับผมจะอธิบายแบบนี้ต้องขอจะขอโทษนะครับ
ฮะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
เอ่อพี่โก้ฝากปิดประตูไปไปปิดประตู
ครับ แม่งทิ้งกูแล้วตามมาแล้ว
นะครับ ในส่วนของ feel ของกระจกมองข้างนี่ก็เป็นคาร์บอนเด้อ นี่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 
อืมคาร์บอนคาร์บอนชิลนี่
ครับกระจกอ่าเป็นชิลแบบคาร์บอนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย
อืม
ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าพวงมาลัยนี่ก็
อื ม
ซ้ำซ้ำซ้ำอันนี้ซ้ำ
เป็นคาร์บอน <laughs> เอาเหรอซ้ำเหรอ
คิดเองคิดเองนิดนึง
ดีนะ
คิดเองคิดคิดเองนิดนึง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 
ผมว่าดีเลยอ่ะ อุ้ย ครับในส่วนของหัวเกียร์ลองลองลองจับดูครับ ในส่วนของหัวเกียร์ตรงนี้นะครับ
นั่นอันนี้ไม่ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำ แต่คิดอยู่แต่อันนี้ไม่ซ้ำ
<laughs> ครับในส่วนของหัวเกียร์นี้เขาก็ใช้เป็นอารมณ์เดียวกับ
อืม อืม
Kevlar ด้วยและที่สำคัญเจ้าของรถเขาชอบอารมณ์ที่แบบเป็น
อ๋อ
Supreme
อ่ะเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์
ก็เลยสกรีนติดเข้าไปเลย ใช่ครับพี่
อื มสแกนติดเข้าไปเลย
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด
ไม่ไหวแล
อะไรข้นาดนั้น
ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เออ ไม่ไหวแล้ว อยากขับเหรอ
ไม่ไหวแล้วใช่
คันนี้ครับเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ แล้วก็
ไมค์ก็จะเป็นพิเศษเป็นดำแดงนะครับเข้ากับตัวรถ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับวิทยุเป็นเป็นแบบสองดิน
สองดิน
แล้วก็เป็นหน้าจอให้ท่านเรียบร้อย
ใช่ นะครับ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับก็จะมีปุ่ม control ตรงนี้อยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวลองชี้ที่ตรงนี้ค่ะตรงนี้อ่าอันนี้มีปุ่ม
ค่ะ
control นะครับก็จะเป็นการที่
ค่ะ
control ตัวนี้นะครับหรือ cruise control ก็ตามที่สำคัญกว่านั้นตรงนี้ค่ะตรงตรงตรงนี้เป็น paddle shift นะครับตรงนี้ค่ะตรงนี้ต้องต้องใช้นิ้วเกี่ยวแบบนี้
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเวลาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเปลี่ยนเกียร์ก็คือต้องใช้อย่างนี้
ค่ะ
อ่ะเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็บวกฝั่งนี้ค่ะอ่าอันนี้เกียร์อันนี้ลดลดเกียร์ก็ฝั่งนี้
ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์เป็นไหมคะลองลองลองทำมือแบบนี้ดูก่อนเปลี่ยนเกียร์แบบนี้ อ่าแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยเปลี่ยนเกียร์ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
จะจะ on air ยังไง
เอาแบบนี้แบบนี้ค่ะแบบนี้อ่าเวลาจับพวงมาลัยใช่ไหมจับปุ๊บก็เปลี่ยนเกียร์อย่างนี้
ไม่นักแข่งเก่าด้วยเถียงมันไม่ได้
อ่าใช่ค่ะ เนี่ยเวลาเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนง่ายๆแบบนี้หรือว่าถ้าเปลี่ยนเกียร์แบบนี้ไม่ถนัดนะคะหรือถ้าชอบเปลี่ยนเกียร์แบบนี้นะคะถ้าชอบเปลี่ยนเกียร์แบบนี้ก็จับอยู่ตรงนี้ได้อ่ะทำทำทำมือแบบนี้สิคะอ่าโอเคค่ะแล้วก็จับเปลี่ยนเกียร์แบบนี้ได้
บ้านแตกต้องมี ต้องมีบ้านแตกต้องมีบ้านแตก
ใช่
ค่ะ
ต้องมีบ้านแตก
ใช่ครับผม
ต้องมีบ้านแตก
on air ได้เหรอ
ต้องมีไหมไม่ต้องมีอ่ะต้องมีกูว่ากูก็บางๆ กูเออกูว่ากูบางๆ
เมื่อกี้เป็นไงใส่หนักไปเลย
แต่เนี้ยจัดแบบ big big picture อ่ะแม่ง
ชุดใหญ่
big picture หน้าจอมี multifunction เป็นจอ ที เอฟ ที นะครับ
ครับ
ก็บอกสถานะประตูสถานะการกินน้ำมันเป็นภาษาไทยด้วย
ครับ
นะครับด้านบนยังไม่แกะห่อเลยยังถุงยังใส่ถุงอยู่
ยัง ใส่ถุงอยู่
นะครับเพราะว่าเป็นคนรักความใหม่
อืมแล้วความ
ก็ต้องใส่ถุงถ้าไม่ใส่ถุงนี่มันจะ
อารมณ์เป็นไงคะถ้าไม่ใส่ถุงเป็นยังไง
มันจะมันมันจะจับมือมันเลอะมันจะเป็นอย่างนี้ไง
อ๋ออ๋อ
เออ เออ นี่แต่งหน้าสบายไหมหารถครอบครัวอยู่ไม่หาตอนเทปแรกอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยรถครอบครัวเลย
ครับ
ครอบครัวของเราอ่ะครอบครัวของเราครอบครัวของเรา
หนูอยากได้จังเลย
เดี๋ยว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 แป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับรถครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะรถครอบครัวเนี่ยถ้าหนูขับคนเดียวก็ไม่ใช่รถครอบครัวนะรถครอบครัวต้องมีมีผัวมีเมียมีลูก
ค่ะ
เอางี้เลยได้ไหมถามกันตรงๆเลย
เออ เออเออ
อ่าแบบ ออกอากาศได้ป่ะไม่รู้
ไม่ก็แบบพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้ไงไปเที่ยวอ๋อเหรอ
ไม่ได้เขาไม่ใช่ครอบครัวมันครอบครัวไม่ครบไง
ครอบครัว เราจะเป็นครอบครัวที่เหนียวแน่น
เออ
ผัวสองคนได้ไหม
<laughs> จับมือกันเลยแหละ ครับผมจะจะไม่ดื้อเลยเราสองคนจะเป็นเด็ก
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีการแต่งหน้าสุภาพสตรีจะชอบมีสองฝั่งนะครับ
ดีเลย ครับ ใช่ครับผม
อ่านะครับด้านบนสะอาดมากรถวิ่งมา
ใช่
สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด กิโล
ใช่ครับ
นะครับซึ่ง Dcar นำ represent นำเสนอมาก
กุญแจครบสองดอก
กุญแจสองดอกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่
ใช่ครับ
Dcar วันนี้ต้องขอด่า
ว่า
ไม่เคยด่าเลย
เออ
มึงจะรีวิวรถ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปลอง
ครับ
ที่โกมาเห็นยัง
อีกแล้ว
ไปที่โกมา
ครับผม
แล้วเดี๋ยวตอนเราไปลอง
เป็นยังไง
เราจะไม่เติม
เพราะว่า
หมดตรงไหน
จอดตรงนั้น
ตรงนั้น
ครับผม
มานั่งเบาะหลังกันหน่อยไหม
ดีดีครับยินดียินดี
อ่าเช็ดได้อยู่ตรงนั้นเช็ดอยู่ตรงนั้นอ่าน้องฟองเบียร์มาน้องฟองเบียร์มาเออเมื่อกี้กูเห็นหลังน้องเขาละ
ยินดียินดียินดี เป็นยังไง
กูอยากกระตุกปม
จริงเหรอไหนลองลองลองหันหันหัน
แต่หนูว่ามันกว้างนะ
ลองลองลองหันหลังสิครับ
มันเป็นเงื่อนกับอืมอย่าหันมาทางนี้ส
เออิ
อย่าหันมาทางนี้สิ
รีวิวรถค่ะทุกคน
เออ ครับผม
สองสองเจ้าที่เคลียร์เส้นทางเลยนะเคลียร์เส้นทางเลยนะอ่าเคลียร์เส้นทางเลยเส้นสายสองนะเส้นสายสองนะตัดใหม่สายสองนะอ่าเอาห้องชั้นล่างนะชั้นบนขี้เกียจเดินขึ้นเปลี่ยน
เออ อ่ะอันนี้ไป test รถเหรอ
test รถ test รถ
ไป test รถอ๋อโอเค
test รถ test รถ test รถ
ครับผมครับ
รถสวยงามข้างนอกสวยเดี๋ยวเครื่องยนต์เรามาดูกัน
ครับพี่ ครับ ได้
นะแล้วเข้ามาดูกันปิดประตูเลย รถเยอะกว่ากลับแล้วไม่รีวิว
เฮ้ยเดินไปก่อนสิเออพี่โก้ครับตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถอะไรครับ
Fortuner
Fortuner
ปี
สองพันสิบแปด ครับพี่คันนี้ใช่ครับ
สองพันสิบแปดวิ่งสามหมื่นห้าพัน กว่าโล
ใช่ใช่ครับพี่
พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตนะครับ
สปอร์ต
กระจกหลังปรับนิดนึง
ไม่ไม่ไม่ใช่สปอร์ตสปอร์ต
โอ้โหดี สปอร์ต
จะอย่าอย่าสปอร์ต
คันนี้
ครับ
ฟอร์เมียนั่งคิดเฮ้ยเหมือนคันที่แล้วเปล่าวะ
อ่า
<laughs>
อันนี้รถแบบสุภาพสุภาพชน
ครับ
เออ
สุภาพ
เรียบร้อย
ใช่
ไอ้คุณโอมครับมันคุณโอมตกเฟรมต้องขยับมานิดนึงครับ
ครับพี่ เอาต้องขยับไปอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ใช่อ่า
ยังตกยังตกอยู่ไหม
โอเคโอเคครับ
ยังตกอยู่ไหมพี่
ครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงถอย
อ่าถ้างั้นให้น้องเขาขยับมาไหมพี่
อ่าได้ครับโอเคครับ
อ่า แล้วแล้วแล้วแขนแขนผมวางตรงไหนครับ
แขนแขนตรงนี้มันจะบางต้องวางฝั่งนู้นครับ
วางวางแบบนี้วางแบบนี้
ขวาขวาขวา
อ๋อมือขวาตรงนี้บังใช่ไหมครับต้องวางแบบไงครับ
ใช่ครับต้องเอออ้อมไปฝั่งนู้นครับอ่าโอเคครับโอเคดีครับ
อ้อมอ้อมแบบนี้เหรอครับ อืมครับ ดีไหมครับ
อ่าโอเค
ไม่ไม่
สวัสดีครับสนายครับ
ครับ
เดี๋ยวนายไปไหนครับเนี่ยวันนี้
เออวันนี้เหรอครับ
ครับนาย
เดี๋ยวนี้ผมมีประชุมที่มาริออตนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนตอนเย็นมากินข้าวที่ซีโรโคกินครับแล้ว
อ๋อ ที่ซิลาโคเลยครับ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราไปนอนที่บายันทีครับ
อ๋อ แล้ว
ครับ
พูลวิลล่าที่นายไปทำประตูเขาพัง
อ๋อ
กับสกลาโต๊ะสนุกขาดนี่ยังไงครับนาย
อ่า ตอนนั้นผมเคลียร์เรื่องข้าวเป็ดไปแล้ว
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับเป็ดที่ขาดผมเคลียร์ไปแล้ว
เป็ด โอเคแล้วนะครับ
ครับครับครับ
อ่าทำไมนายวันนั้นนายไปกี่คนฮะ
เออจริงๆไปสองคนฮะ
อืม
ใช่ครับผมแต่ว่ารุนแรงนิดนึงครับเพื่อนๆในวงการเรียกว่าโอมเจ็ดท่าห้านาทีครับผม
อ่า อมอุ้มไปเรื่อย
ครับผมอุ้ยตัวเท่านี้บอกเลย
อุ้มไปทั่ว เฮ้ยรถดีมากเลยรถดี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 
รอบห้อง ครับถ้ารถดีเป็น
บอกราคาไว้ยัง
ยังยังยัง
ถ้ารถดีเป็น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 อะไรนะ
รถดีเป็นเครื่องปรุงอะ
ถ้ารถของคุณนะ
ดีครับ
นี่
ผมจำได้ครับนายไม่ต้องห่วงครับ
โอ้ยชอบหวานเจี๊ยบชอบจังเลย
นายครับสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้านายซื้อรถคันนี้มาใหม่นั่งดีมากเลย
ดีครับดีดี
คันนี้เมียหลวงนายยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
<laughs>
คันที่แล้วนายก็ซื้อมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นายลืมแปะติ๊กเกอร์คันนี้นายก็แปะอีกแล้วครับ
แปะแล้วครับผม
เดี๋ยวเมียหลวงเดี๋ยวเมียหลวงนายมานะก็จำได้ครับนาย
<laughs> วิ่งไปไหนไม่ได้แล้วครับ ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับพี่ไม่ต้องห่วง
เออ ครับผมไม่ต้องห่วง
ครับเราจะไม่พูดถึงคนที่ตายไปแล้วครับผม <laughs> เป็นไง
<laughs> ของ
เอ้ย
เป็นไงเป็นไงพี่เชคครับผมเอามือลงได้ยังครับผมเกรงใจเอ่อ
จริงของจริงของจริง เอาครับนายครับ
ครับครับ
เอาตามที่สันดานนายเป็น
ใช่
โอ้ถ้าตามสันดาน
อะ
มันจะ on air ได้เหรอครับผมครับ
<laughs>
มันจะ on air ไม่ได้นะครับพี่โก้ครับ
นายครับ
ครับผมครับ
เอ่อคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนาย
ครับ คันนี้ราคาตอนออกห้างอ่ะมันหนึ่งหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นใช่ป่ะตอนออกห้างนะหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น
อ่า อ่า เออ
คันนี้ทุกอย่างมันป้ายแดงหมดเลยพี่
อืม
ต่างกับผมว่าถ้าจะต่างกับป้ายแดงนะผมว่าแค่เลขไมล์
อืม
ต่างเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมตั้งเอาเร็วเพราะคันนี้ลงทุนเยอะเนาะ
อืม อืม
คันนี้ลงทุนเยอะ
อืม
ผมตั้งเอาเร็วถูกที่สุดในตลาดแล้วกัน
อืม
ล้านสองเก้าเก้า
โห
ครับ
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นราคาเป็นไงครับนายหญิง
เฮ้ย
นายหญิงเล็กเป็นไงบ้างคะ
โอเคหนูชอบนะมันกว้างกว้าง
ห้องนายหญิงเล็ก อื
ว่างไหมคะ
ม
กว้างค่ะ
จริงๆมันทำอะไรสะดวกมากเลยนะบนรถอ่ะจริงๆจริงๆแล้วเราจะเอาไปรถออกทริปต่างจังหวัดกับรถครอบครัวก็ได้นะครับ
เหรอ
หรือว่าถ้าสมมติว่าแบบอย่างสมมติอย่างทางน้องฟองเบียร์เนี่ยเป็นพิสตี้เป็นพิสตี้ดูภาษา
อืม มีพิสด้วยนะมีพิส
<laughs> เป็นพริตตี้ใช่ไหมคะเวลาจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าเราก็เปลี่ยนในรถได้
อ่า ค่ะ
จริงๆอาจจะต้องใช้ฟิล์มดำมากกว่านี้
นายครับนายตกเฟรมไปแล้วฮะขยับ
อ่ะตกตกเฟรมอีกแล้วเหรอคะ
อ่า
เปลี่ยนได้จริงเหรอครับ
เปลี่ยนได้ครับ
ยังไง ยังไง
นาย
ยังไง
ครับ
อย่าว่างูงี้นะครับ
ครับ
เปลี่ยนชุดเลยดีกว่า เพราะว่าชุดนี้เดี๋ยว
ครับ
ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะ
นาย เอ่อนายหญิงจำได้กล้องวงจรปิดแต่ครั้งนี้ปลอดภัยนะครับ
เอาในหนึ่งจำได้ ครับผม ปลอดภัยครับ
นายหญิงไม่ได้ซ่อน จี พี เอส ไว้
ไม่มีเหมือนคันก่อนครับผม
ไม่มีคันเก่ามี
ครับ
คันเก่าเกมนะครับนายอ่าเกมจัดเลยครับนาย อ๋อคันเก่านายนาย
ครับจากจากใจนะครับ
นายนายปลด headphone เลยอ่ะ
ครับ
แล้วนายมอบอ่ะ
ครับจากจากใจนะครับ
เออ ครับ
ใครเล่าให้มึงฟังครับ ใครเล่าให้มึงฟังครับพี่ครับ
อ่า
อ่า
รู้ครับผม
เออทำไมรู้เยอะจังวะ
อ่าสนุกจริงเว้ย
เออไม่กลับรถอีกแล้ว ไม่กลับรถอีกแล้ว
น้ำมันน้อยด้วยครับ
เออไม่กลับรถอีกแล้วด้วย
อ่า
ครับผม
สายไหนครับสายไหนครับ
สายหน้าพี่ลงสะพานไปก่อน
สายไหนนะครับอ่า
อ่าลงสะพานไปก่อนพี่
จำมันกัน
เอารายละเอียดรถเดี๋ยวจะใช้ได้ได้เปล่า บอกราคาเสร็จไหม
<laughs> พี่โก้ครับไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคันนี้พี่รู้เปล่าว่าผมตั้งราคาเท่าไหร่
ครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าไง
ไอ้โหแสนรู้จังเลยอะ
ก็เมื่อกี้มึงพูดอยู่
เอาเหรอไอ้เหี้ยโลกมายาหน่อยก็ไม่ได้คันนี้หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นนะพี่
มึงพูดอยู่อ่า
รถคันนี้นะครับถ้าเครดิตดีนะถ้าเครดิตดีจับไฟแนนซ์ได้ถึงล้านห้าเลยนะ
ตัดเกินได้แต่ไม่แนะนำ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 
เกินได้เกินได้ ไม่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 อันอันนี้เราพูดไว้เฉยๆแต่ถ้าเครดิตธรรมดาทั่วไปล้านสองเก้าฟรีดาวน์กำเงินมาสามหมื่นเก้าออกรถไป
พูดไว้เฉย
อ่า
กำเงินมาสี่หมื่น
เออสี่หมื่น
ออกรถได้เลย
แต่ผมมี solution ทางเลือกให้แบบนี้ได้ไหม
มีอีกเหรอ
โอเคมี solution ถ้าท่านคิดว่าเอ้ยฉันอยากดาวน์เยอะๆนะฉันอยากเอาเยอะแต่ไม่อยากเสียดอกใหม่
อืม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  อืม
คันนี้มาผ่อนต่อเจ้าของเก่าได้เลย
เขาเสียดอกไว้ให้แล้ว
คันนี้มี คันนี้มีไฟแนนซ์อยู่ล้านหนึ่ง
อ๋อเจ้าของเขาเสียมาให้แล่
อาใช่ค้รับ
วเขาเสียมาถ้าไม่ต้องจัดแล้วท่านต้องเสียแวต
มี ถูกต้อง
เออคราวนี้เขาเขาเขาเสียแวตให้ท่านแล้ว
มีไฟแนนซ์อยู่ล้านหนึ่ง
สบายสบายอ่าได้ดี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 
ถูกต้องครับใช่ครับ ดีไหม
ดี
หมายถึงรถเหรอ
ไม่จริงๆผมชอบคือคือการใช้เงินที่ถูกต้องเนี่ย
เออเออเออ ครับ
คือท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าคนที่ใช้เงินเป็นอันนี้ไม่ว่าคนที่มีสตังค์ก็ซื้อรถป้ายแดงนะ
อ่าฮะ
แต่คนที่แบบอ่าใช้เงินเป็นจริงๆที่ผมสอบถามมาหลายคนเขาจะซื้อรถมือสอง
จะบังกล้องนี้
ซื้อรถมือสองเพื่อคนเจ้าของแรกเขาเจ็บมาให้แล้ว
ครับพี่
นะครับแล้วถ้าจะซื้อรถแบบสไตล์แบบนี้ดีเซลเนี่ย
ครับ
มันมันไม่มีปัญหาอะไร
เออ
นะครับมันวิ่งได้ยาวๆอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วถ้ายิ่งแบบเอ้ยต้องการใช้เงินไปทำธุรกิจแล้วยิ่งซื้อดาวต่อมาแล้วมีไฟแนนซ์ค้างอยู่เนี่ยชอบ
อือฮึ ครับ อืม
เพราะว่าตอนจัดไม่ต้องเสียดอก
ใช่
นะครับเจ้าของก็เสียมาให้ประมาณหนึ่งละก็ยิ่งกำไรเข้าไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับดีกว่าถ้าเอาเงินไปอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่มุมมองผมเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
มุมมองที่สองคืออย่างที่จัดเต็มจัดล้นได้
อืม ครับ
ก็ก็แล้วแต่ท่าน
ใช่
นะครับแต่อย่าลืมว่ายังไงเนี่ยท่านก็ต้องเสียอยู่ดีเขาไม่ได้แถมเงินให้ท่านฟรี
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่ายังไงเขาก็คิดดอกเบี้ยท่านอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จัดเอาแบบพอประมาณแล้วถ้าท่านมีเงินดาวก็ดาวซะ
ถูกต้องครับ ดาวซะดีกว่า
มันจะได้ลดลดลดดอกลงมาหน่อยแล้วผ่อนสบายการซื้อรถโอมเคยบอกแล้วผมเองก็พูดเสมอ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ
การซื้อรถด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา
อืม
เราหาเงินมาแทบตายแต่ถ้าเราคิดแค่สั้นๆว่า
ครับพี่ ครับ
เดี๋ยวเดือนนี้ก็ได้เดี๋ยวเดือนนี้ก็ผ่อนได้อย่างนี้อย่าทำเลย
เราสามารถกลับรถใต้สะพานข้างหน้าได้
เราซื้อความสุข
ครับพี่
อ่าเราซื้อความสุขเพราะฉะนั้นเราก็ ผ่อนกับมันยาวๆถ้าท่านคิดว่าดอกเบี้ยไม่ใช่ปัญหาปล่อยให้สถาบันการเงินเขาได้ไปแล้วรถอยู่กับเราจนถึงวันสุดท้ายที่เราผ่อน
ครับ ครับ ถูกต้อง
อย่างนั้นมีความสุขกว่า
ใช่
มีความสุขกว่าการที่ต้องมานั่งวนหาเงินเพื่อมาผ่อนเดือนต่อเดือนงวดต่องวดอ่าอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่อย่างอย่างที่ผมบอกกับพี่โก้แล้วก็บอกกับท่านผู้ชมหลายๆหลายๆเทปหลายๆคลิปมาแล้วนะครับที่ผมบอกว่าสุดท้ายแล้วความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ระหว่างการขับรถอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม
ความสุขต้องอยู่ที่ระหว่างการหาเงินมามาให้มันอยู่กับเราด้วยฉะนั้นผมอยากให้ความสุขอยู่กับทุกท่านทุกมิติฉะนั้นเอาที่เราไหว
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ
นะครับเอาที่เราไหวดีกว่านะครับ
ถูกต้อง
ตอนนี้ไหวไหมฮะพอไหวไหม
อะไรครับ
ตอนนี้ไหวไหมฮะ
ไม่ไหวแล้วครับจากใจเลยครับ จากใจนะจริง
เอ๊ะแล้วสมมติว่า
ครับ
จะออกรถอย่างเงี้ยพี่เราต้องมี
เป็นคำถามจากทางบ้านคำถามจากทางบ้าน
ทางบ้านทางบ้านทาง
ใช
จากทางบ้าน
่เราต้อง
บ้านทางบ้าน
ครับ
มีแบบว่าฐานเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะสามารถออกดาวน์รถได้ออกรถได้
ครับ โอเคเป็นคำถามที่ดีมากขอบคุณสำหรับคำถามมากๆนะครับ
ไอ้สัตว์นางงามไอ้เหี้ย
อยู่ในรายการอะไรวะเนี่ย
นางงามนางงามนางงาม
เออขอบคุณสำหรับคำถามมากๆนะครับคนที่จะผ่อนรถได้นะครับคิดง่ายๆแบบนี้ขอให้มีรายได้มากกว่าค่าผ่อนรถเป็น สองจุดห้า เท่าของค่างวดสมมติว่าต้องผ่อนรถ หนึ่งหมื่น บาทอยากจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน
เออ
ประมาณนี้นะครับและใครบ้างที่สามารถผ่อนรถได้เราใช้คำพูดว่าทุกท่านที่มีที่มาของเงินชัดเจนและเราตรวจสอบได้ทุกท่านผ่อนรถได้หมด
เออ เป็นพริตตี้
ครับ
เป็นพิธีกรเป็นฟรีแลนซ์อย่างผมได้ไหมไม่ได้มี
ครับ
statement รับรองเงินเดือนถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
อ่าผมว่าน้องก็อยากถาม
โอเคคำตอบคือได้ครับพี่เพราะอย่าลืมนะว่าเราจริงๆแล้วเวลาเราไปรับเช็คอะครับเวลาเราเป็นพริตตี้อย่างเงี้ยสมมติเป็นพริตตี้มอเตอร์โชว์สิบวันใช่ไหมรับทีเจ็ดหมื่น
อืม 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 อืม
สมมุตินะครับรับทีเจ็ดหมื่น
รู้ได้ไงวะ
อะไรนะ
รู้ได้ไงราคานี้ rate card นี่รู้ได้ไงวะ
อ
เออื
มก็
เนี่ยกำลังสาระเลยอะ
อ๋อลืมไปไอ
<laughs> เออ อ่ะสมมุติรับเช็คมาเจ็ดหมื่น
ไอ จี พี เอส คันที่แล้วก็อย่างนี้แหละ
ครับผม
เกมแถวเมืองทอง
ไอ้ยา
<laughs> ครับผมครับ
อ้าว
ใช่ครับไปนั่งรออยู่ตรงโกคาร์ทไง <laughs> ก็เสร็จยังรอนานแล้วนะ <laughs> รถรถอีรถรถรถเลี้ยวค่ะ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 ยังอีกค่ะอืมโอ้ยขอบคุณก็ขอบคุณเลยหวานเจี๊ยบเลยก็
ตอนนี้น้ำมันเหลืออีกสิบเจ็ดกิโลหมดถังนะครับ
<laughs> ครับผม
ผมจะพยายามให้มันหมด
ครับ
ฮะ
เพื่ออะไรครับโก้ครับรถออกมาครับ นี่เป็นไงใช้เกียร์ได้ด้วย
ผมลองเกียร์ท่านผู้
นะครับ
เอาถึงสถาบันการเงินเมื่อกี้แล้ว
ชมดู
โอเค
อ่า
ผมอธิบายแบบนี้ครับที่พี่โก้ถามว่าน้องๆที่เป็นพริตตี้ที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับถามว่าออกรถได้ไหมคำตอบคือออกได้
เฮ้ยหลุม
ว้าย
โทษทีหลุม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 
โอ้ยระวัง ระวังนะคะระวัง
ถนนไม่ค่อยดี
มึงไม่สงสารหัวกูบ้างนะ
เอาอีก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  เอาอีกนะแต่มองมองกระจกให้สบตาหน่อยเพราะเมื่อกี้ไม่ไม่ตั้งตัวเหมือนน้องเขาเลย
เหรอ
<laughs> ครับครับผมครับครับผมครับ
เหรอเหรอ นี่ต้องดู อืม
อ่านั่งชิดๆไปลูกนั่งชิดๆไว้ไม่เอาแน่
สถาบันการเงิน
ถามว่าไงออกมาออก
อ่ามันเอาแน่มันเอาแน่ ครับผม
ออกได้
อ่า
แล้วไป
กูก็เก่งสาระก็ต้องมี
เอาเร็ว
สะพานก็ต้องขึ้นอ้าวไปกันใหญ่แล้ว
ก็มึงเสือกคิดกิมมิกใหม่เองไง ก็ต้องอย่างนี้แหละ
เออ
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 เอา
ครับผม
ยังไงต่อ ออกรถได้ไหม
หลุม
เอ้ยมันพี่โก้ต้องระวังนะคะ
หลุมอีกแล้ว
โอ้ดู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 นี่มาจับมือ เนี่ยเดี๋ยวพอเมียออกไปเมียกูเห็นก็หาว่ากูไปจับมือน้องเขาอีก
เออ
โอ้ยระวังระวังนะคะระวังระวังค่ะระวังค่ะเห็นไหม
หลุมหลุมหลุม
เออถนนเฮียนี่ไม่ดีเลยเนาะ
เออมึงเลือกเส้นอื่นได้ปะ
ไม่เกี่ยวถนนหรอกกูเนี่ย
ครับเอาเนาะเอาแล้วนะโอเคครับจริงๆพวกน้องๆพริตตี้พวกเนี้ยครับเวลารับเช็คแบบนี้นะครับพี่เขาจะมีที่มาของเงินอยู่แล้วก็คือเช็คพวกนี้ครับจะมีที่มาของเงินอยู่แล้วนะครับ
อ่า อ่า พูดไปพูดไป อ่า
ค่ะ
อ่าเราเอาใบภาษีหักหน้าที่จ่ายครับพี่
อ่า
ครับผมเราเอาใบภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับมาไปอ๋ออ๋อยังเหรอขอโทษเออเรากูเพลินไปก่อนครับเอาเอาใบภาษีพวกนี้มายื่นแทนได้ครับ
ยัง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  อืม อ๋อ
ใช่ครับมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะจริงๆแล้วเราเราเราพริตตี้พวกตากล้องพวกอะไรเงี้ยซื้อรถกับเราเยอะเหมือนกันเยอะเยอะมากเหมือนกันใช่ครับฟรีแลนซ์ใช่ครับ
ฟรีแลนซ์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 
พ่อค้าแม่ค้าซื้อได้ไหมพี่ออมกับพี่โอม
เอ่อพ่อค้าแม่ค้าซื้อได้สบายมากครับถ้าสมมุติว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด
ได้ได้ได้
ครับอ่า
นะขอให้มีแผงประจำเราไปตรวจสอบได้อย่างที่ผมบอกครับถ้ามีที่มาของเงินชัดเจนเราไปตรวจสอบได้ทุกคนซื้อรถได้หมดครับ
อ่า อืม
คือง่ายอย่างนี้ครับสำหรับคนแรกคนจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าท่านเปิดร้านเป็นของตัวเองร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ เออ
อ่าอย่าง
อ่า
ไม่
ร้านผมผลไม้ผมก็ได้ป่ะ
อ่ะร้านคุณอย่างเงี้ย
สบายมาก
อ่า
ไม่ได้มียอดถึงถึงขั้นต้องเสียภาษี
ครับ
อ่า
หรืออะไรเนี่ยแต่คุณมีหน้าร้านชัดเจน
ครับ ครับ
อ่า
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไฟแนนซ์เวลาคุณจัดปั๊บเขาก็จะไปนานร้านคุณ
ครับ ไปเช็คไปเช็ค
อ่า
เขาก็จะไปถ่ายร้านคุณ
ใช่
อ่า
แต่ถ้าเป็นไปได้ขอให้คุณมีใบการค้า
ครับ
อันนี้จะดีมากนะครับเขาก็จะเอาใบการค้าคุณไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะครับสำเนาเอกสารอะไรไปอันนี้ง่ายนิดเดียว
ครับ ใช่
นะครับใครจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเป็นพริตตี้อย่างเงี้ย
อืม
คุณก็เอารูปไปให้ประกอบการว่ามีรูปแบบนี้มีอย่างนี้เราทำงานจริงอย่างนี้แล้วก็เอกสารการรับเงินจาก
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
เนี่ยลูกคู่ค้าเป็นอย่างนี้
ครับ
ไฟแนนซ์เขาก็จะพิจารณาแต่ก็ข้อด้อยก็มี
อ่าฮะ ครับ อ่า
อาจจะไม่หลักแหล่งอันนั้นอาจจะยืดระยะการผ่อนนานอาจจะไม่ได้
ครับ ไม่ได้
อาจจะต้องดาวสูงหน่อยไหม
อ่า อาจจะต้องดาวเพิ่มหน่อย
มีมีมีปัญหาด้วยครับอาจจะต้องจากยอดที่
อ่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะไม่กล้าปล่อยที่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะปล่อยแล้วแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูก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 
อย่างเงี้ยครับอาจจะต้องดาวมาหน่อยนะครับ
ถูก แต่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นอาชีพฟรีแลนซ์อิสระนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ ครับ ครับ
มากกว่าการเอาเอกสารอะไรไปก็แล้วแต่นะ
ครับ
ก็คือขอให้มีเงินเก็บนิ่งอยู่ในบัญชี
เอ่ออันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับพี่โก้
อืม
อ่า
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งใช่ครับ
ถ้ามีเงินนิ่งอยู่ในบัญชีอย่างน้องฟองเบียร์อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าใช้เงินประจำวันแต่มีเงินที่เขาเรียกว่าเงินเงินสะออมทรัพย์
ครับ
ค้างอยู่ในบัญชีสักเจ็ดแสนแล้วเจ็ดแสนอย่างเงี้ยมาเป็นหลายปีละ
อืม อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้การตัดสินใจของสถาบันการเงินจะง่ายขึ้นมากนะ
อ่าถูกต้องด้วยครับ
อ่าเพราะเขาจะมองว่าไม่ได้ไม่ได้ไปไหน
ด้วยครับนะครับ
มีตรงนี้มีเพิ่มแล้วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
และ และอีกอาชีพหนึ่งที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้นะครับคืออาชีพออนไลน์ครับพี่
อืม อืมอืม
อ่
อ๋
โก้ใช่ครับน้องฟองเบียร์ครับ
า
อ
อาชีพออนไลน์ก็สามารถออกได้เอาอะไรมายืนยันกับเราบ้าง
ทุกคนครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
ครับ
เก้ากิโล
ครับผม อีกเก้ากิโลผมแนะนำว่าให้ไปจอดที่ออฟฟิศนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ออฟไอซ์
เอาไปจอดไปจอดที่ออฟไอซ์นะครับ เอาไปจอดที่ออฟไอซ์นะครับ
กูอยากหมดกลางถนนนะ
ไม่อยาอยาอยา
เออ เดี๋ยวได้คอนเทนต์นะ
ครับไม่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 เอาครับไม่เอาคอนเทนต์ครับ
อาชีพออนไลน์ต่ออาชีพออนไลน์
โอเคอาชีพออนไลน์ก็สามารถออกได้ครับโดยใช้อะไรบ้างก็คือใช้หน้าเพจที่เป็นของตัวเองนะครับมาดูผู้ติดตามเป็นหลักเนาะนะครับเอาจริงๆแล้วผู้ติดตามก็ไม่ต้องเยอะหรอกครับแต่ว่าเราต้องเก็บสลิป
อืม อย่างเพจ Street Dog เรียนเงาได้ไหม
อ๋ออันอันเป็นอะไรนะชื่อชื่อเพจอะไรนะ
Street Dog เรียนเงาได้ไหม
เพจอะไรวะ เคยได้ยินปะ ไม่น่าไม่น่าดังนะอันเนี้ย
เออไม่รู้จักเพจนี้มา
ครับ เพจนี้มีคนตามอยู่
ให้มัน ให้มันหมดหมดไปน้ำมันอ่ะ
เพจนี้มีคนตามอยู่หนึ่งแสนคนแล้ว
เออ
ให้พูดใหม่
เออ
ดังมากดังมากเพจนี้นะครับดังมากเพจนี้นะครับเออ
เออ
แล้วก็เก็บสลิปการส่งของลูกค้าไว้ด้วยนะครับทางที่ดีให้ให้แคปเป็นหน้าจอเก็บเป็น portfolio ไว้
แปดโลแล้ว
แปดหรอ เก็บเป็น port ไว้พวกแบบพวกสลิปการโอนเงินสลิปการส่งของให้ลูกค้าหรือเลขรหัสไปรษณีย์อย่างเงี้ยครับเก็บไว้ใช่ครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
อื ม
อืม
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะฉลาดได้ขนาดนี้นะครับ
หมายถึงพี่โก้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ไม่แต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 ่อันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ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 
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นต่อมาคือวินัยของท่านครับ
ถูกต้อง
เมื่อสถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อให้ท่านแล้ว
อืม
ท่านต้องรักษาเครดิตนั้นให้ได้ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับพี่
ถ้าท่านรักษาเครดิตนั้นไม่ได้ท่านจะต้องติดคำว่าเครดิตบูโร
ถูกต้อง
และการทำธุรกรรมทางการเงินของท่านจะลำบากมากวันนี้ท่านเดือดร้อนจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
แล้วนั่นแหละจะเป็นตัวปัญหาสร้างปัญหาขึ้นมาในชีวิตท่านรวมถึงส่งผลไปถึงปัญหาครอบครัว
อืม ครับ
ในเรื่องของการต้องไปกู้นอกระบบ
ใช่ ถูกต้องครับ
อันนี้น่ากลัวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผ่อนไม่ไหว
ขอซ้าย ขอซ้ายหนึ่งเลนนะ
อะไรนะครับ
ขอซ้ายหนึ่งเลนนะครับ ครับผม ขอซ้ายหนึ่งเลนนะ
เพราะฉะนั้น
ครับผม
ผมบอกอย่างนี้ถ้าท่านไม่ไหวจริงๆในการผ่อนผมว่าทุกคนมีปัญหาในชีวิตได้
ครับ ครับ
ผมว่าอย่างฟองเบียร์ก็มีปัญหาในชีวิตได้อย่างผมก็มีปัญหาในชีวิตได้ถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้จริงๆสถาบันการเงินไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าท่านรู้ว่าท่านจะมีปัญหาท่านอย่าบิดท่านอย่าค้าง
ครับ
ท่านอย่าหนี
อืม
ท่านไปหาเขาเลยครับ
ถูกต้องครับ
ขับไปหาสถาบันการเงินไฟแนนซ์รถยนต์แล้วคุยกับเขาตรงๆว่าเรื่องราวมันเกิดยังไง
ครับ อืม ครับ
แล้วทางออกมันจะแก้ไขได้ไหมเขามีทางออกให้เราไหมเรามีทางออกให้เขาไหมนั่นคือสิ่งที่ท่านควรทำไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วท่านขับรถหนี
ครับ ครับ
ไปแอบแอบเอารถไปจำนำสร้างเรื่องสร้างราวเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันนี้ไม่ถูกต้อง
อืม ครับ ไม่ถูกต้องครับ
มอบตัวครับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดฟองเบียร์เกิดปัญหาแล้วลูกนะ
ครับ
ค่ะ
เข้าไปหาสถาบันการเงินหนูไม่มีงานเลยค่ะช่วงนี้โควิด
หาพี่โอม
อืม
มันไม่มีงานเดิน
อ๋อหนูนึกว่า ขาดเงินก็ไปหาพี่โก้กับพี่โอมได้ไม่ใช่ใช่ปะ
ยินดียินดี
อย่าหากู หาโอม
มาหาผมได้แต่ดูช่วงเวลาด้วย <laughs>
หาโอม
ดูช่วงเวลาครับผม
ไม่ต้องหากูเพราะกูจะไปหาเอง
ครับผม โอ้ชอบอ่ะ
ดึกดึกเดินเดินส่งเมียเข้านอนสี่ทุ่มจุบุจุบุ
เป็นยังไงพ่อหนุ่มเอ้ย
เออแค่นี้ก่อนแล้วง่วงนอนมากเลยวันนี้ถ่ายงานดึกอืมอืม
อืม
วางสายเสร็จปุ๊บ
อืม
อืมอืมโอเคพรุ่งนี้ปลุกกันนะพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
อืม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 
โอเคที่รักไว้บาย
บ๊ายบาย
วางหูปั๊บ
โทรเลยโทรเลย
อืมน้ำหอมฉีดปุ๊บเปลี่ยนชุดปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
สตาร์ทรถ ตืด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 เสียงโทรศัพท์เมียโทรมาเช็คทิ้งตึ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 ง
อืมอืม
อืม หลับเร็วนะเพิ่งวางไม่ถึงสามสิบวิเลย <laughs> เพิ่งวางไม่ถึงสามสิบวิเลยโอ้ยกลเร็วจ้ะเออครับ
ฝากท่านเอาไว้ด้วยในเรื่องนี้
ครับผมครับ
รถจะอยู่กับท่านนานคันนี้ย้ำไปทีเท่าไหร่ครับโอม
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับ
ผมการันตีคันนี้ใช้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของผมรถคันนี้สีเดิมทุกชิ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับวิ่งน้อยจริงไม่มีกอไม้ถ้าท่านเอาไปตรวจสอบเข้าศูนย์บริการแล้วคันนี้กอไม้ถอยหลังเหลือ
ไม่มีครับ
สามหมื่นห้าพัน ท่านเอามาคืน
ผมยกรถให้ฟรีไปเลย
ผมจะด่าผมจะด่าโอมให้ด้วย
ผมยกรถให้ฟรีไปเลย
ถ้าผ่อนไฟแนนซ์อยู่คุณจัดปิดให้เลย
จริง ไม่ปิดปิดไปเลยยกให้ฟรีไปเลยล้านสองก็ยกให้ไปเลยอ่า
อ่า อ่ายกให้ไปเลย นี่ผมกล้าการันตีแบบนี้เพราะคันนี้ขับดีจริงไม่ต้องซื้อไปไม่ต้องซ่อมครับขับได้เลย
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่รสนิยมท่านจะตรงกับเจ้าของเก่าหรือไม่นั่นอีกเรื่องท่านก็ไปเปลี่ยนแต่จะบอกท่านว่าถูกมาก
แต่เรามีของเดิมไง ใช่
อยากจะทำพวงมาลัยกลับเดิมเนี่ยท่านถอยเนี้ยขาย
โอ้โห
มีคนซื้อ
รอซื้อเพียบครับพี่
มีเทรดเป็นของเดิมได้หัวเกียร์น่าจะหลักพันพันกว่าบาท
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ที่ครอบกระจกข้าง
ครับ
คาร์บอนล้วนๆมันก็มี
ครับ
เปลี่ยนได้หมดภายในสามวินาที
ล้อเดิมเรามีให้
มีด้วยมีโช้คเดิมให้ด้วย
โชคเดิมให้ด้วย
นะครับยังมีอีก
ครับพี่ ครับ
หนึ่งคัน
ครับผมสองคัน
จริงๆอีกหลายคัน
สองคัน
เอาอีกหนึ่งคันพอ
เห็นทำไมอ่ะ
ก็มึงรีวิวสองคันในคลิปเดียวไม่ได้ มีอีกหนึ่งคันน้องฟองเบียร์อยู่กับเราซึ่งตอนนี้ฟองเบียร์เริ่มง่วงแล้วเมื่อ
เออ ครับ
ใช่
คืนหนัก
ก็คือ
ไม่แอร์มันเย็นไงพี่หนูก็
เย็นดิกูเปิดโลสุดเลยอ่ะ
อืม
กูเปิดให้พวกมึงแสบตาเนี่ย
ชอบเลยค่ะชอบเลยหนาวไหมคะ
อืม
ไม่หนาว
อืมไม่เข้าล็อกเลย
รอดูคันต่อไปครับ
รอดูคันต่อไปครับใช่ครับ